หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่6ตุ๊กตาผีตอน ยางเปียน ยางเปียนกระเหรี่ยงแคละได้ยินก็หยุดชะงักหันหน้าซึ่งดุกลับมามองดูตาเกิ้ลด้วยในตาของขวางมือที่ถือมีดซุยเงื้อค้างอยู่ในอากาศถอนหายใจดังฟืดฟาดริมฝีปากทั้งคู่ก็สั่นระริกในเวลานั้นดูเหมือนมันจะยังจำแกไม่ได้หันกลับไปดูโอกาบีทีแล้วกลับมามองดูตาเกิ้ลทีอย่างลังเลใจกระเหรี่ยงชราจึงร้องกำชับขึ้นอีกครั้งหนึ่งว่าจำข้าไม่ได้เหรือไอ้ยางเปียน บอกว่าปล่อยอย่าฆ่าให้มันตาย ยางเปียนมองหน้าตาเกิ้ลอย่างล้อเลียนแล้วก็แหงนหน้าขึ้นหัวเราะจนงอหายยางเปียนไม่ใช่คนโง่ยางเปียนเป็นคนฉลาดใครจะมาหลอกยางเปียนไม่ได้ไอ้โอกาบีพยายามฆ่ายางเปียน ข้าจะไว้ชีวิตมันทำไมโอกาบีตายข้าอยู่โอกาบีอยู่ข้าตาย เอ็งไม่ต้องกลัวมันอีกต่อไปมีนายกับข้าโอกาบีทำอะไรเองไม่ได้ตาเกิ้ลบอกยางเปียนจะให้ยางเปียนเชื่อได้อย่างไรตาเกิ้ล ข้าไม่ใช่เพื่อนที่เคยช่วยชีวิตเองไว้ข้าไม่ใช่เพื่อนที่อาจตายแทนเองได้ดอกหรือไอ้ยางเปียนยางเปียนในโลกนี้ไม่มีใครตายแทนข้าได้นอกจากอียักษ์ไข่กับตาเกิ้ลเท่านั้นอียักษ์ไข่กลายเป็นตุ๊กตาไปแล้วยังอุตส่าห์มาเตือนให้ข้าระวังตัวได้แต่ตาเกิ้ลกำลังเพลินอีมาแต่ไงเกินไปตาเกิ้ลแหกตาดูอีกทีไอ้ยางเปียนดูให้ดีว่าข้าเป็นใคร แกก้าวเข้าไปอีกจนชิดตัวพลางก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ขณะนั้นเองในตาที่ขวางขวางและคุณเป็นน้ำข้าวของยางเปียนจึงเปลี่ยนไปมีประกายขึ้นสีหน้าก็เริ่มแจ่มใสภายในอึดใจเดียวเท่านั้นพร้อมด้วยอุทานเรียกชื่อตาเกิ้ลออกมาเบาๆเจ้ากระเหรี่ยงแคละก็คลายแขนออกจากลำคอของโอกาบีผู้สิ้นสติแล้วก็ทรุดหวบลงกองอยู่กลางลานสอดมีดซุยใส่ฝักซึ่งเหน็บอยู่ที่เอวพลางผวาเข้ากอดตาเกิ้ลไว้นึกว่าใครตาเกิ้ลจริงๆแหละแกมาข้าดีใจยิ่งกว่าอียักษ์ไข่หรือมาแต่งายอีก10 เท่า ตาเกิ้ล ดีละอย่าสับปะดนเห็นข้าเป็นอียักษ์ไข่หรือมาแต่ไงในเวลากลางคืนอย่างคราวนั้นอีกก็แล้วกันแต่เอ็งยังไม่ได้วันทานาย ยางเปียนยิงฟันขาวลงนั่งยองๆกราบงามสามที เหมือนท่าจะรำกระบี่กระบองแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปที่โคนซอไผ่หยิบตุ๊กตายักษ์ไข่นางกะเหรี่ยงสาวที่ซึ่งกลิ้งอยู่กับพื้นดินขึ้นมาถือไว้ชูให้ตะเกิ้ลดูพลางก็หัวเราะ <laughs> ประเดี๋ยวมันดีประเดี๋ยวมันร้ายแต่กระบวนซื่อต่อผัวเนี่ยไม่มีใครเกิดอียักษ์ไข่ มันตามยางเปียนมาในหุบเขาใหญ่จนถูกชุบยากลายมาเป็นหินไปข้าไม่ได้คิดว่าจะได้พบมันอีกเลยแต่เวลาอยู่ในอันตรายอียักษ์ไข่ก็มาเตือนให้รู้ล่วงหน้า ไม่งั้นข้าก็เสร็จไอโอกาบีมันตาเกิ้ลข้าดีใจที่เอ็งไม่เป็นไรใจร้อนรีบเดินทางมาจะให้ถึงเอ็งหรือยังกระถูกผีไล่ ยางเปียน เวลาข้าชวนมาตาเกิ้ลเล่นตัวเพราะมัวแต่เพลินอยู่กับอีมะแตงไงเวลานี้ตามข้ามาทำไมตาเกิ้ลธุระของนายเพราะฉะนั้นจึงธุระของข้าด้วยนายกับข้ารีบมาเพื่อจะช่วยเอ็งเอ็งจะได้ช่วยนายต่อไปยางเปียน พูดใหม่ที คำของแกทำให้ข้าเป็นลูกหนี้มาหลายครั้งยกเมียให้ไปหลายคนพูดกันง่ายๆอย่าให้ฟังสับสนข้าพเจ้าเอ่ยขึ้นว่า แกเป็นคนเดียวยางเปียนที่จะรู้เรื่องหมอฝรั่ง3 คนซึ่งหายเข้าไปในหุบเขาศักดิ์สิทธิ์นั้น ยางเปียนจริงทีเดียวนายไม่มีใครรู้เรื่องนั้นดีเท่ากับยางเปียน ข้าพเจ้าแกพบแคมรางแกเดินทางติดตามเขาเข้าไปจนถึงหุบเขาใหญ่ได้เห็นบ่อยากายสิทธิ์ได้เห็นพิธีชุบคนที่มีชีวิตจนกลายเป็นตุ๊กตาหินไปยางเปียนยางเปียนเห็นยิ่งกว่านั้นอีกนายยางเปียนเห็นพวกคนที่ไม่นุ่งอะไรไม่กินอะไรนอกจากนั่งอยู่ข้างกองไฟตลอดคืนหายไปตลอดวันยางเปียนเห็นในหุบเขานั้นเหมือนเมืองมีแต่ตุ๊กตา ข้าพเจ้าแกได้เห็นหมอฝรั่ง3 คนถูกพวกไอโอกาบี โยคีบ้าหรือชีเปลือยนั่นจับโยนลงไปในบ่อกายสิทธิ์2 คนตายกลายเป็นตุ๊กตาแต่อีกคนรอดไปได้คนนั้นแหละต่อมาไปตายกรุงเทพพร้อมด้วยตุ๊กตาตัวหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของเขาอีกตัวหนึ่งยังตกอยู่ในหุบนั้น ยางเปียนพยักหน้าช้าๆในตาของเขาเต็มไปด้วยความครุ่นคิดขณะที่ตอบว่าอีกคนหนึ่งยังตกอยู่ในหุบเขานั้นแต่มันไม่ใช่ตุ๊กตานาย แกหมายความว่าอย่างไรของแกยางเปียน หมอฝรั่งอีกคนหนึ่งยังไม่ตายยังไม่กลายเป็นตุ๊กตาไปกำลังหลบซ่อนอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครรู้จักนอกจากยางเปียนเพราะเหตุนี้แหละมนุษย์พวกนั้นถึงพยายามตามรังควานจะเอาความจริงจากยางเปียนให้ได้หรือไม่ก็ฆ่าให้ตายปิดปากเสียเพราะเหตุนั้นหรือ แกจึงต้องหลบจากแคมป์ป่าไม้เขาใหญ่มาอยู่ที่นี่ยางเปียน ถูกทีเดียวนายที่คนอยู่มากๆอย่างนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครความตายอาจจะมาถึงยางเปียนโดยไม่รู้ตัวแต่ที่นี่ยางเปียนเป็นเจ้าของป่าใครหรืออะไรแปลกปลอมเข้ามาในระยะ5 เส้น 10 เส้นรู้ตัวล่วงหน้าแล้วเพราะได้กลิ่นจากลมหรือได้เสียงจากลิงข้างและนกแกยังจำที่ซ่อนของหมอฝรั่งคนนั้นได้แม่นยำหรือยางเปียน โอ้ยกระบวนแม่นทาง ยางเปียนยอมแพ้แต่ตาเกิ้ลคนเดียว ถึงทางไปหุบเขาใหญ่ที่บอกกายสิทธิ์กับพวกนั้นอยู่ก็เหมือนกัน เหมือนกัน ขณะนั้นเองร้อยเอกเรืองก็นำขบวนของพวกลูกหาบมาถึงต่างก็ปลงหาบลงพักที่ใต้เชิงไผ่แล้วก็เข้าไปรุมดูโอกาบี ผู้เพิ่งจะได้สติ เริ่มพลิกตัวอยู่โดยรอบอย่างเปลี่ยนมองดูอย่างประหลาดใจครั้นแล้วก็เริ่มกระสับกระส่ายเหมือนจะเฉลียวใจอะไรขึ้นมา ถามตะเกิ้ลว่า เตรียมไปไหนกันเป็นการใหญ่อย่างนั้นถามนายไอ้ยางเปียนข้าพเจ้าสงบสติกิริยาพยายามพูดด้วยเสียงเรียบๆแต่หนักแน่นและจริงจังว่าฟังฉันยางเปียนฉันต้องการพบหมอฝรั่งคนนั้นจนต้องการพาเขากลับไปบางกอกฉันต้องการเห็นบ่อยากายสิทธิ์และถ้าเป็นไปได้ฉันอยากเห็นโยคีบ้าหรือคนป่าแปลกประหลาดพวกนั้นตลอดจนขนบประเพณีการและการชุบคนของเขาแกเท่านั้นจะพาฉันเข้าไปถึงได้อย่างเปลี่ยนกระสับกระส่ายแต่นายมันไม่ต่างอะไรกับเข้าไปในนรกไม่มีอะไรนอกจากความร้อนไม่มีอะไรนอกจากความตาย ตะเกิ้ลในชีวิตนี้มีอะไรไอ้ยางเปียนนอกจากหนาวกับร้อนเกิดกับตายอยู่ที่ไหนเองก็ไม่พ้นมันงั้นกลัวทำไมคนกลัวตายหลายหนแต่คนกล้านะตายครั้งเดียวยางเปียนข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนอกจากหลงทางตะเกิ้ลอย่าให้ข้าหัวเราะตายพูดกลับไปกลับมาอย่างนี้เองจะเป็นกะเหลี่ยงดีไม่ได้อย่าให้ข้าเสียชื่ออย่าให้ข้าขายหน้านายที่เคยบอกว่าเองไม่เคยกลัวอะไรเองก็เหมือนกับข้ารู้จักกลัวอยู่อย่างเดียวก็แค่ยายไปคราวนี้น่ะเองเคราะห์ดีกว่าใครๆมียักษ์ไข่ไปด้วย ยางเปียนจริงของตาเกิ้ล แต่มันก็เป็นตุ๊กตาตาเกิ้ลเวลากลางคืนมันจะเป็นยิ่งกว่าตุ๊กตาเชื่อข้าเถอะไปด้วยกันกับนายข้าดีกว่ายางเปียนยกตุ๊กตานางกะเหรี่ยงสาวในมือขึ้นมาพินิจพิจารณาและลูบคลำอย่างทนุถนอมด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสักครู่จึงเงยหน้าขึ้นถอนใจยาวพลางก็ตอบว่า ตาเกิ้ลพูดทีไรใจอ่อนทุกทีตาเกิ้ล เพราะข้าพูดแต่เรื่องที่ถูกและสิ่งที่ดีเอ็งอยู่ที่นี่หรือไปที่โน่นก็ไม่พ้นถูกรบกวนจากไอ้พวกโอกาบีเหมือนกันยางเปียนงั้นก็ตกลงไปก็ไปคนกลัวตายหลายหนจริงของแกทีเดียวตาเกิ้ลข้าตายหลายครั้งเหลือเกินตลอดเวลามาอยู่คนเดียวที่นี่มีแกมีอียักษ์ไข่ ข้าก็ไม่กลัวอีกต่อไป ตาเกิ้ลดีละพักกันที่นี่สักคืนพรุ่งนี้ค่อยต่อไปแต่เราจะทำยังไงกับไอโอกาบียางเปียนอ้าว ยกให้ตาเกิ้ลแล้วถามข้าทำไมจะเอามันไปทำอะไรก็เอาไปตาเกิ้ลเอ็งถามนาย จะเอาไปสลับฉากหนังในบางกอกละมั้งพูดจากันยังไม่รู้เรื่องได้แต่ร้องโอกาบีโอกาบี ยางเปียนได้ฟังก็หัวเราะเดินตรงเข้าไปที่ชายเปลือยที่ซึ่งลุกขึ้นนั่งมองหน้าบรรดาพวกลูกหาบที่รุมล้อมอยู่โดยรอบอย่างตื่นตระหนกตกใจยกเท้าเขี่ยก้นอย่างไม่เบานักพลางก็หันมาบอกว่ามันต้องพูดด้วยภาษาของข้าถึงจะรู้เรื่องตาเกิ้ลอยากรู้อะไรถามมา เรามองตาเกิ้ลอย่างอัศจรรย์ใจ แล้วก็ปราดไปที่โอกาบีขณะนั้นชีเปลือยของเรากำลังหลบเท้าของยางเปียนเป็นพลวันปากก็พล่ามพูดอยู่ตลอดเวลาเป็นภาษากะเหรี่ยงสูงซึ่งทั้งยางเปียนและตาเกิ้ลพอจะเข้าใจทั้งสีหน้าและในตาก็บอกความหวาดกลัวอย่างถึงขนาด ประหลาดแท้นายคนกษัตริย์นี่ไม่ต่างอะไรกันเลยตาเกิ้ลพึมพำบางทีใจดีเฉยๆก็ผูกใจได้บางทีต้องตอบร้ายต่อร้ายอย่างไอ้ยางเปียนจึงจะได้ผล โอกาบีผู้ทรหดอดทนเกิดกลัวเจ็บกลัวตายบอกว่าพวกมัน3 คนถูกหัวหน้าส่งมาติดตามตัวยางเปียนทีแรกก็เข้าปล้นหมู่บ้านใต้ห้วยผักปราบ เพราะคิดว่ายางเปียนอยู่ที่นั่นครั้นไม่พบจึงได้ให้ไอ้2 คนกลับ มันเองพยายามติดตามมาที่นี่โอกาบีว่ามันไม่อยากจะทำอะไรไอ้ยางเปียนแต่ก็จำใจเพราะถ้าไม่ทำตามคำสั่งมันก็ต้องตาย ข้าพเจ้าพยักหน้าดีละตาเกิ้ลบอกมันไปว่า2 ครั้งแล้ว เราช่วยชีวิตมันไว้บอกมันว่าจะไม่มีครั้งที่3อีกต่อไปให้เลือกเอาว่าจะอยู่ข้างเราไปกับเราเป็นพวกเราซึ่งมีทางรอดหรือจะกลับไปตาย ตาเกิ้ล มันว่าอยู่กับเราหรือกลับก็มีผลตายเท่ากันเพราะอยู่ก็ทนดินฟ้าอากาศอย่างนี้นานไปไม่ได้ ใช้ชีวิตอย่างพวกเราก็ไม่เป็นเหมือนต้นไม้เกิดผิดที่นานเข้าก็เหี่ยวแห้งไปเองแต่กลับไปทางโน้นก็รู้หมดว่ามันมาทำอะไรอยู่ที่นี่ความไม่สำเร็จก็หมายถึงตายแต่มันว่าเหมือนปลาที่เคยอยู่แต่ในน้ำเวลาตายก็ขอให้ตายสบายในน้ำ ข้าพเจ้าถ้างั้นถามมันหน่อยตาเกิลว่าบอกได้ไหมถึงเรื่องราวของพวกมันในหุบเขาใหญ่ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่เมื่อไหร่ถึงบอกกายสิทธิ์และรายละเอียดของชีวิตหมอเยอรมัน3คนนั้นตลอดเวลาที่ถูกพวกมันจับไป มันเป็นการทรมานตาและทรมานใจอย่างที่สุดในการที่จะเป็นประจักษ์พยานการซักถามโอกาบีด้วยภาษาและวิธีอย่างที่ยางเปียนใช้แม้กระนั้นข้าพเจ้าก็ต้องหักใจสะกดกลั้นความสมเพชเวทนาอยู่นาทีเต็มๆทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเสียงและสติของชีเปลือยจึงสิ้นสุดยุติด้วยการสลบไปตาเกิ้ลถอนใจส่ายหน้าพร้อมกับพึมพำว่า ไม่มีประโยชน์อะไรนายยางเปียนถามทุกอย่างถึงทางลัดที่มันมาถึงบ่อยาและทางออกจากหุบเขาใหญ่ ถึงลูกเมียปู่ย่าตายายไอโอกาบีตอบอะไรไม่ได้ทั้งนั้นมันว่าทุกคนในหุบเขาใหญ่อยู่ในอำนาจหัวหน้าคนเดียวแล้วก็เป็นผู้หญิงเสียด้วยผู้หญิง ร้อยเอกเรืองอุทานตาเกิ้ลครับนายไม่ใช่ผู้หญิงอย่างยายตาเกิ้ลอย่างอียะไข่หรือมาแต่ไงผู้หญิงใจร้ายที่ชอบจับผู้ชายมาชุบยาเป็นตุ๊กตามันว่าเวลาอยู่ในหุบเขาใหญ่ทุกคนความจำดีแต่ทันทีที่พ้นจากหุบเขานั้นออกมาทุกคนเหมือนกับหลับไป จำอะไรไม่ได้แม้แต่เดินทางก็เหมือนกับหลับตามีแต่เสียงผู้หญิงหัวหน้าของมันคอยบอกว่าให้ไปทางไหนข้าพเจ้าพอแล้วตาเกิลบอกยางเปียนว่าลงมันยืนกรานอย่างนั้นแล้วก็ขืนเคี่ยวเข็นต่อไปก็ตายเปล่าโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรแก่ใครเราจะต้องช่วยตัวเองต่อไป เราช่วยกันหามร่างของโอกาบีซึ่งเลอะเทอะเปรอะเปื้อนทั้งกายด้วยเลือดสดๆและแห้งกลั่งบ้างจากบาดแผลเก่าซึ่งเกิดจากเขี้ยวเล็บของเสือร้ายแต่เมื่อวานและบ้างก็จากการต่อสู้ใหม่กับยางเปียนเข้าไปวางไว้ในร่มของเต็นท์ ซึ่งพวกลูกหาบกางขึ้นอย่างเร่งร้อน จัดการปฐมพยาบาลใส่ยาและพันแผลให้เรียบร้อยแล้วก็นั่งลงปรึกษาหารือกัน เป็นการยากที่ข้าพเจ้าจะตกลงอย่างไร ลงไปเกี่ยวกับโอกาบี ชีเปลือยผู้เป็นปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบันนอกจากการ ส่งตัวล่วงหน้าเข้ามาทางจังหวัดเพื่อยืนยันผลในการสำรวจของเราอันหมายถึงการอวสานชัดๆซึ่งเป็นการทรมานใจและความรู้สึกผิดชอบเกินไปที่จะตัดสินใจมิฉะนั้นก็ปล่อยตัวไปโดยเสี่ยงต่อการเป็นอันตรายแก่คณะของเราเองในอนาคตร้อยเอกเรืองให้ความเห็นว่าอาการของมันไม่บอกเลยว่าจะเลือกทางหนึ่งทางใดได้ในเวลานี้นอกจากนอน เจ็บอยู่ที่นี่จนกว่าจะตายไปหรือหายในที่สุดก็กินเวลาหลายวันเพราะฉะนั้นทำไมไม่ใช้วิธีของพวกอินเดียนในอเมริกาใต้คืออย่างไรกันคุณเรือง ปล่อยโอกาบีไว้ที่กระท่อมของยางเปียนที่นี่พร้อมกับน้ำและอาหารมันไม่กินอะไรทั้งนั้นนายนอกจากลมกะเหรี่ยงแคระอธิบายตะเกิ้ลยักไหล ไอ้พวกนี้เห็นจะเป็นลูกพระพลายญาติของหนุมาน ร้อยเอกเรืองสั่นศีรษะพลางหัวเราะเบาๆ <laughs> ลมแปลธาตุไปเป็นเลือดเป็นเนื้อไม่ได้ มนุษย์และสัตว์จะต้องประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟมนุษย์และสัตว์จะต้องกินไม่อะไรก็อะไรเป็นอาหาร คืนวานนี้เองฉันเห็นโอกาบีลักเนื้อที่เราย่างไว้กินข้าพเจ้าจ้องหน้าเขาเขม็งจริงๆหรือคุณเรืองโธ่ผมจะตลกเรื่องอะไรไม่ได้ละแคะระคายขึ้นเลยก็เพราะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาเชื่อผมดีกว่าใช้วิธีนั้นเถอะเราทุกคนจะได้ผลจากความทรมานใจโอกาบีจะเป็นโยคีจะเป็นชีเปลือยหรือเซี่ยวกลาง ที่ทรหดอดทนมีเวทมนต์คาถาสักเพียงใดอย่างที่เข้าใจกันก็ช่วยอะไรไม่ได้ดูรอยเขี้ยวเล็บของเสือที่เต็มไปทั้งตัวนั่นแล้วก็รูกระสุนที่ยางเปียนยิงทะลุรอยมีดซุยที่ยางเปียนแทงแต่ละแห่งแต่ละแผลล้วนแต่ฉกรรจ์หลายวันทีเดียวกว่าจะหายไม่งั้นก็ตายแต่ผมคิดว่าตายแหละมากกว่ายางเปียนได้ฟังก็หัวเราะงอหาย หันไปทางโอกาบีผู้นอนนิ่งอยู่แล้วก็บอกว่า <laughs> นายยังไม่รู้จักพวกนี้ดียางเปียนเคยเห็นเพื่อนไอโอกาบีคนหนึ่งถูกปืนหมอฝรั่งกะโหลกหัวซีกหนึ่งหายไป มันยังไม่ตายแต่ตามใจยางเปียนยกโอกาบีให้ตาเกิ้ลแล้วจะทำยังไงกับมันก็ทำได้พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแต่เช้ายางเปียนยังบอกไม่ถูกว่าเราจะขึ้นทางไหนจนกว่าจะถึงที่ตั้งแคมป์หมอฝรั่งที่ยางเปียนพบครั้งสุดท้าย จากที่นี่ไปถึงที่นั่นจะกินเวลาสักกี่วันข้าพเจ้าซักยางเปียน แล้วแต่ทางด่านนายสะดวกดีก็ไม่เกิน5 วันถ้ามันเปลี่ยนต้องขึ้นไปทางบ้านไร่ก็คงกว่าเดือนแล้วต่อจากนั้น ยางเปียนนั่งอั้นอยู่ครู่หนึ่ง จึงได้ถอนใจลูบคลำตุ๊กตานางกะเหรี่ยงสาวในมืออยู่ไปมาขณะที่จะเอ่ยตอบว่า เฮ้ยต่อจากนั้นก็สุดแท้แต่อียะไข่ยางเปียนเหมือนกับโอกาบีเหมือนกันอยู่ในหุบเขาใหญ่ความจำดีพ้นจากออกมาแล้วความจำเลอะเทอะ ร้อยเอกเรืองได้ฟังก็หันมามองตาข้าพเจ้าข้าพเจ้าหันไปมองตาเกิ้ลกะเหรี่ยงชราพยักหน้าเนิบเนิบ เอ็งเป็นคนกล้าไอ้ยางเปียนเอ็งเป็นคนเก่งเอ็งเหมือนกับข้า ที่รู้จักกลัวแต่ยายเอ็งจะเป็นกะเหรี่ยงที่ดีต่อไป แกหันมายิ้มละไมกับเรา และเมื่อตาเกิ้ล ยิ้มเช่นนั้นข้าพเจ้าก็เบาใจนิสัยของคนพวกนี้มีอยู่สองอย่างเท่านั้นคือไม่คุยโวโอ้อวดจนเกินไปก็ถ่อมตัวเกินไปแต่ตราบใดที่เราจะได้งานข้าพเจ้าไม่เคยขัดข้องเลยทั้งสองประการ ไม่มีคืนใดเลยที่เราจะหลับนอนพักผ่อนได้เต็มตื่นอย่างคืนนั้นความตื่นเต้นที่ได้รับจากรายงานของยางเปียนว่า เคิร์ตลูเบก ยังมีชีวิตอยู่ความรู้สึกเบาใจ ที่ว่า หมดกังวลในเรื่องผู้นำทางอีกต่อไปตลอดจนความแจ่มใสความรู้สึกผิดชอบในเรื่องโอกาบีทำให้ทุกคนกระปี้กระเป๋าและเต็มไปด้วยความหมายด้วยเหตุนี้เองเมื่อเช้าขึ้นและจัดการหามโอกาบีไปไว้ในกระท่อมของยางเปียนเต็มด้วยน้ำท่าอาหารแล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปบ่ายหน้าลงทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ท่ามกลางภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยโขดเขา ป่าทึบและดงใหญ่ซึ่งเย็นชื้น2 วันเต็มๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น2 คืนเต็มๆเหตุการณ์เป็นปกติจนกระทั่งเย็นวันที่3ขณะที่กำลังจะปลงหาบตั้งแคมป์เพื่อแรมคืนอยู่ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งริมห้วยซึ่งตื้นเขินนั้นเองยางเปียนก็หอบฟืนเข้ามาทิ้งลงตรงหน้าเรายกมือขึ้นเช็ดเหงื่อหน้าผากพลางก็บอกข้าพเจ้าด้วยเสียงกังวานว่าฟ้าร้องมาแต่ไกลอากาศก็อบอ้าวคืนนี้คงจะเปียกแน่ ระวังตัวหน่อยนายข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> ไม่เป็นไรยางเปียนฉันเคยโดนฝนมามากแล้วบางทีตั้ง3 คืน 3 วันมีเต็นท์เราจะกลัวอะไรเต็นท์คุ้มได้แต่ฝนกันอย่างอื่นไม่ได้ยางเปียนพึมพำกันอะไรของแกยางเปียน ยางเปียนถอนใจ บอกไม่ถูกนายเมื่อกี้ยางเปียนได้กลิ่นพวกนั้นยางเปียนได้กลิ่นความตายกลิ่นของพวกไอโอกาบีทั้งร้อยเอกเรืองและตาเกิ้ลหยุดทำธุระกับการล้างปืนหันมาทางเราทันทีร้อยเอกเรืองเอ่ยขึ้นว่าจมูกแกหาเรื่องแน่ยางเปียน ฉันท้าก็ได้ว่ากลับไปดูกันเดี๋ยวนี้ไอโอกาบีก็คงยังนอนแบบอยู่ที่นั่นเชื่อจมูกพลานของไอ้ยางเปียนดีกว่านายตะเกิ้ลพึมพำมันอาจได้กลิ่นช้างในระยะ2 เส้นกระทิงในระยะ3แต่ลงเสือละก็ตั้งแต่5ขึ้นไปถึง10นอกจากนั้นมันว่าพวกไอโอกาบีเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นชีเปลือยอื่นๆก็ได้ ข่าวนั้นทำให้พวกเราไม่มีความสบายใจเลย ถึงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องเตรียมตัวป้องกันไว้ ความจัดเจนจากชีวิตการท่องเที่ยวของเราบอกให้รู้ว่า เมื่ออยู่ป่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้และปลอดภัยไว้ก่อนเป็นวิธีฉลาดกว่าวิธีอื่นใด ด้วยเหตุนี้เองหลังจากอาหารเย็นวันนั้นและทันใดที่มืดลงเราก็วางยามไว้ตามที่ตกลงกันร้อยเอกเรืองและยางเปียนรับผลัดครึ่งคืนแรก ต่อจากนั้นไปจนถึงรุ่งสว่างเป็นของตาเกิ้ลและข้าพเจ้าเสียงฟ้าคำรามและความร้อนอบอ้าวดำเนินอยู่ไม่นานอากาศก็ค่อยเย็นลงและลมเริ่มพัดจัดเสียงเอียดอาร์ตของกิ่งไม้ที่เสียดสีกันอยู่บนเนินเหนือที่ตั้งแคมป์ขึ้นไปและซอไผ่ที่เรียงรายอยู่บนสองฝั่งห้วยทำให้ราตรีที่มืดอยู่แล้วเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้นทุกหนทุกแห่งมีแต่เงามืดทะมึนในที่สุดฝนก็ตกชั้นแรกลงเม็ดปอแปะก่อนแล้วก็สาดสู้ลงมาเหมือนฟ้ารั่วและตกเรื่อยไปโดยไม่มีเค้าเลยว่าจะหยุด ข้าพเจ้าทรุดตัวลงบนเตียงสนามพลางก็หันไปบอกร้อยเอกเรืองว่าถ้ามีอะไรปลุกผมทันทีถ้าไม่มีอะไรสองยามปลุกผมครับนอนเถอะคุณศักดิ์นอนให้สบายผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่มีอะไรนอกจากน้ำป่าจะมา ข้าพเจ้าไม่ทราบว่า ข้าพเจ้าหลับไปเมื่อใดแต่เมื่อได้สติตื่นขึ้นปรากฏจากนาฬิกาข้อมือว่าไม่ใช่สองยามหากจะเป็นเวลา ตีสอง และผู้ที่ปลุกข้าพเจ้าเล่าไม่ใช่ร้อยเอกเรืองหรือยางเปียนหากเป็นตะเกิ้ลขณะนั้นโคมรั้วที่แขวนไว้นอกเต็นท์ดับฝนหยุดตกมีแต่เสียงลมพัดอาการสัมผัสจากมือของแกและเสียงกระซิบที่หูเท่านั้นที่ข้าพเจ้าจำได้แม้จะอยู่ในความมืดมันมากันแล้วนายลุกขึ้นเถอะเบาๆหน่อยอย่าดังไปเตรียมไฟฉายกับปืนให้ดีคุณเรืองกับยางเปียนไปไหนข้าพเจ้าถามเจอที่เด็ดเข้าแล้วทั้งสอง คน